สวัสดีค่ะ Welcome back ค่ะทุกคน
วันนี้นะคะเราจะให้ทุกคนเนี่ยทำอาหารที่รู้สึกว่าเป็น comfort food ที่เราอยากจะเอามาให้เพื่อน
ทำอาหารไม่ง่ายเลย เค็มได้อีก
เฮ้ยถ้ามันร้อนจะอร่อย
อร่อยที่อะไรเค็มสัตว์ มันไม่ใช่ผัดมาม่าธรรมดาทุกคน
มันยังไง
มันเป็นผัดพริกเผามาม่า
ว้าว ส่วนความที่มันเค็มอ่ะคือจะเป็นตอนที่เราเหมือนแบบผัดผัดซี่โครงหมูก่อนให้มันขึ้นสีมันก็จะมีความเหมือนแบบอูมามิจากตอนที่เราผัดซี่โครงเอาไปต้ม
และนี่คือรายการ MasterChef MasterChef ค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปทำอาหารให้เพื่อนกิน เพราะว่าวันนี้เรามี mission แต่จะบอกว่าแพรทำอาหารไม่เป็น <laughs>
เพื่อนต้องภูมิใจอ่ะ
นี่คือข้าวสำเร็จรูปนะคะหุงข้าวไม่เป็นนะเตงสาวกรักเข้มของฉัน เติมน้ำปลาไปเยอะๆนะคะ อย่างนี้ แล้วก็คนให้เข้ากัน อืม เค็มได้อีก ตื่นเต้นนะ <laughs> ชิมอีกแล้ว ทำไมกินเท่าไหร่ก็ไม่เค็มอ่ะ รบกวนนะคะเพื่อนๆ หลังจากกินชามนี้แล้ว เช็คค่าไตด้วยนะคะ โบ๊ะเข้าไป หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูของเรานะคะ เมนูอาหารผู้ป่วยสำหรับคนที่อยากกินอะไรเบาๆ ขออนุญาตชิมอีกรอบก่อนปิดกล่อง เค็มได้อีก เปลี่ยนน้ำปลาแป๊บ มาถึงจุดนี้ สปอนเซอร์น้ำปลาเข้าได้นะคะ อ่ะลองดูคลุกอีกรอบ ไม่เหมือนทำอาหาร <laughs> เหมือนเล่นอะไรสักอย่าง เฮ้ยแต่นี่จริงจังอยู่นะเออ มาชิม ความเค็มแบบนี้โอเค ได้
เดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูให้เพื่อนๆทายนะคะว่าของใครสะคือเมนูไหน comfort food ของแต่ละคนคือจะไม่เท่ากัน comfort food ของใครสะคือเมนูที่เวลาที่เราป่วยเราไม่สบายอ่ะเราอยากกินอะไร นี่คือ comfort food ที่ใครสะชอบก็คือพวกซุป แต่วันนี้จะ special หน่อยก็คือจะทำเป็นเกี๊ยวน้ำให้เพื่อนๆกิน How cute. How cute. It's so cute. วันนี้หนูจะไม่จะไม่ใส่พวกแบบผงชูรสเลย เพราะว่าเรามีแม่และเด็กอยู่ใช่ไหมเราก็จะใส่นี่นะคะ ความหวานทั้งหมดจะมาจากผักเดี๋ยวจะใส่น้ำมะพร้าวลงไปด้วย แล้วนี่ก็คือพริกไทยที่เราใส่เข้าไปตัดให้มันเพิ่ม spice นิดนึง
อ่ะล่ะพร้อมยังพร้อมจะดูเอ็มทำอาหารหรือยัง เมนูที่เอ็มจะทำวันนี้ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผัดพริกเผานั่นเอง เพราะว่าเป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้ skill อะไรมาก แล้วก็เป็นเมนูที่แม่ชอบทำให้กินตอนเด็กๆ ก็เลยเก็บสูตรมานะคะ ถ้าอร่อยเพื่อนๆสามารถนำสูตรไปทำขายได้ เอาล่ะ เริ่มเลยก็คือมันเป็นอาหารที่ทำประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีจะต้องเสร็จนะคะ เราก็จะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งซอง ต้มในไมโครเวฟ เริ่ม วันนี้จะทำห่อใหญ่เลยเพราะว่าทำให้เพื่อนสี่คนได้ชิม คือมันมีหลาย step step แรกเนี่ยเราก็อุ่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อน step ที่สองเนี่ย เราก็จะทำเครื่องปรุงนะคะ ใส่แครอทด้วยเพื่อความ healthy มะนาว อะไรอีกอันนั้นน้ำตาลน้ำตาล แล้วเดี๋ยวเอ็มก็จะไปอุ่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็มาผัดเปรี้ยวแต่อร่อยอยู่นี่
วันนี้พิมจะมาทำเมนูซุปกระดูกหมูค่ะ แต่ก็คือทำให้น้องพิพานะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะได้กินสิ่งที่เหลือ เหลือจากอาหารของลูกอีฉันเองนะคะ ซึ่งมันอุดมไปด้วยคุณค่านะคะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะเป็นของเหลือที่ไม่ดี แต่ว่ามันดีแน่นอนนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ แต่ว่าเนื่องจากแม่ไม่เคยทำเองนะคะ เดี๋ยวให้พี่จ๋าไกด์ไปด้วยแล้วก็แม่ลงมือทำ อันนี้คือวัตถุดิบของเรานะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำการล้างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำซุปกระดูกหมู ว้าว ผักเลี้ยงเข้าไปนะคะทุกคน ชึบชึบชึบ ก็คือบอกเลยว่ามือนี้ตั้งใจมาก ไม่ได้ทำให้เพื่อนทำให้ลูกค่ะ <laughs> โอเคเราก็จะใส่เข้าไปในหม้อตุ๋นของเรานะคะทุกคนซึ่งเราไม่ได้ปรุงรสอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามันจะมีความหวานจากตัวผักกับตัวกระดูกหมูนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็จะกดปุ่มเลยค่ะ อ้าวไม่ติด จ๋าไม่ติดอ่ะ ทำไมไม่ติด อ้าว อ๋อมันเปิดอยู่แล้ว แล้วก็จะกดปุ่มไปที่ baby food baby food แล้วก็ start ก็จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที นะครับ ในการตุ๋น ซึ่งตัวน้ำซุปกระดูกหมูนี่นะคะ ก็จะเอาไปให้เบบีกินใช่ไหม มันมาทำเป็นน้ำสต๊อกต่อมื้อให้กับเบบีพิพาใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆ comfort food ของพิมพ์เนี่ย ในความทรงจำก็คือแบบเป็นมักกะโรนีต้ม ก็คือเวลาวันที่อยู่บ้านกินอะไรง่ายๆ รู้สึกว่าแบบวันที่ปวดท้องเมนเป็นประจำเดือน หรือว่าแบบอยู่บ้านเหงาๆเศร้าๆ หรือแบบมันเป็น comfort food ที่รู้สึกว่ากินแล้วว่ามันนึกถึงบ้านทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาน้ำซุปกระดูกหมูเนี่ยมาทำเป็นสต๊อกของน้ำมักกะโรนีต้มที่จะเอาให้เพื่อนๆกินในวันนี้นะคะ ซึ่งพิมกินบ่อยมาก ตอนเด็กๆกินบ่อยมากๆ จนมาตอนโตก็ถือว่ากินน้อยลงนะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเราแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่บ้านเรือนหอของเราแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมานึกถึงรื้อฟื้นความหลังกันนิดนึงนะคะทุกคน ว่าเออ feeling ตอนกินมักกะโรนีต้มด้วยฝีมือตัวเองเป็นยังไง แล้วก็เพื่อนๆจะรู้สึกถึง comfort food ของเราไหมนะคะ ว่ามันแบบเออมันฮีลใจมันอุ่นใจอะไรอย่างนี้นะ ก็วันนี้พิมพ์เบิกตัวพี่จ๋ามาช่วยเป็น sous chef ให้เรานะคะ เอาแล้วนะทุกคนไม่มีการตวงเราจะต้มประมาณ เจ็ดถึงเก้า นาทีนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะเหยาะเกลือลงไปสักน้อยหนึ่ง เสร็จแล้ว ว้าว อู้นี่คือเรากรองน้ำซุปของน้องพิมพาออกไปแล้วนะคะ ซึ่งก็เดี๋ยวเราจะไปพักไว้ แล้วก็ค่อยตักตัวไข่ออก แล้วก็ไปแช่ใส่บล็อกไว้นะคะ ส่วนอันนี้ของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็เอามักกะโรนีที่เราต้มได้เมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาดูดีมาก จบปึ้ง ไปถึงที่นู่นก็อุ่นแล้วก็โรยจ้ะ
วันนี้นะคะเราก็จะด้วยความที่เราไม่เจอกันเกือบเดือน ไม่เกือบเดือนจริงๆ แล้วแบบคือ
ใช่
จริง
มาถึงเราก็เมาท์มอยแล้วเราก็เลยคิดว่า
คือเรานัดเจอกันเดือนหนึ่งอะเจอกันวันที่สามสิบ
เออ เศร้า วันนี้นะคะเราจะให้ทุกคนเนี่ยทำอาหารที่รู้สึกว่าเป็น comfort food หรือเอาจริงๆก็คืออาหารอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเอามาให้เพื่อนได้ชิมอาหารที่เรารู้สึกมั่นใจแล้วก็คือทาริสมันมั่นใจนะ
เออแต่เอาจริงๆป่ะคะว่า comfort ของแต่ละคนเพิ่งรู้ว่าไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากัน
เออ
เนี่ยเป็นคนง่ายแต่ยากมากๆ comfort กูคือตั้งใจมากกับมึง
อ่
อ่
มันเลยมันไม่
า
าแต่ comfort ของบางคนของของกูอย่างเงี้ยมันก็คือเร็วง่าย
ได้เออ
อ่า
อ่ะ comfort พี่คือเร็วง่าย comfort ของหนูรู้สึกว่าอบอุ่น
เออ
อ่า
อ่า เอา comfort ของมึง
เออ
ก็คือจะเป็น feel แบบความทรงจำเป็น
เออ
feel แบบกินแล้วรู้สึกแบบนึกถึงตอนเด็กๆอันนี้
อ่
เออ
comfort
า
ของพี่
Comfort ของฉันมันก็จะรู้สึกแบบครอบครัวนึกถึงเมนูที่แม่เคยทำให้
อ่า
เออคล้ายๆกัน
โอเคจะทายกันเลยไหมว่าใครทำอะไรมาหรือว่าเอาอย่างไงหรือเห็นหน้าก็รู้เลย
คือถ้าเดาถ้าเดานะคิดว่ามาม่าคือพี่เอ็ม
ไม่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า
คือ มึงไม่คิดว่าสิ่งที่อยู่ในหม้อเนี่ย
ไม่ใช่ของพวกฉันหรอ
เอางี้นะถ้าย้อนกลับไปสองเดือนที่แล้วอะก็จะไม่คิดว่าเนี้ยของพี่พิมพ์
เออ เออ
แต่มันเพิ่งไปเรียนทำอาหารมา
อ่า
เลยคิดว่ามันคงอยากจะโชว์ skill อะไรหน่อยแต่นี่คิดว่าธัญพืชเป็นพี่แพรเพราะว่ามันเป็นคนพยายามจะกินอะไรที่ healthy แต่สุดท้ายมันจะสั่งอย่างอื่นมากินอยู่ดีอะ
ขีดเส้นใต้คำว่าพยายาม
เลยรู้สึกว่า เออ
เลยรู้สึกว่าอันนี้คือความพยายามของมึงหรือเปล่าแล้วพอมึงลองแบบเนี้ย
โอเค
ใช่เลยใช่เลยลุกหลีกอะ
คือตอนแรกกะจะเดาแต่ว่า skill พวกเราอะชัดเจนอยู่แล้วเพราะส่วนมากอะเพื่อนๆอะไม่ค่อยได้ทำอาหารอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันว้าวที่สุดก็คือเรายังไม่เคยชิมอาหารฝีมือคนอื่น
อืม เอ
จริง
จริง
อ
มันคือ first time จริงๆ
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากของพิมพ์แล้วกัน represent เนาะ
ได้
โอ้
ขอบคุณวันนี้มีชื่อว่ามักกะโรนีซุปกระดูกหมูนะคะเป็นซุปผักแบบนานาผักอันนี้มันเป็นเมนูในความทรงจำของพิมเลยเว้ยให้ feel เหมือนแบบแม่ทำให้กินตอนแบบสมัยเด็กๆ
อืม
เออแต่จริงๆอ่ะก็กินกินมาตั้งแต่เด็กจนถึงโตก็ยังกินอยู่เพราะเป็น comfort food อย่างที่บอกคือวันที่แบบเป็นประจำเดือนหรือรู้สึกแบบอยู่บ้านง่ายๆอยากกินอะไรเบาๆอะไรอย่างเงี้ยของพิมมันจะไม่ค่อยได้แบบเป็นข้าวต้มจะเป็นแบบมักกะโรนีจะเป็นคนชอบกิน
พี่พาได้กินยัง
อันเนี้ยคือเป็นซุปของพิพา
รอ
ใช่
อ๋อก็เลยชื่อพิพา
ก็คือจริงๆพวกมึงกินอาหารเหลือพี่พา
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะ
คือจริงๆอ่ะมันมาจากซุปน้ำสต๊อกของพิมพาแต่เขาอ่ะใช้แค่น้ำ
อืม
ตัวเนื้อก็เลยสามารถเอามาทำกับข้าวผู้ใหญ่ต่อได้แล้วเราก็
ทำต่อได้
add ตัวมักกะโรนีเข้าไปก็เหมือนแบบว่ายิงนกทีเดียวได้นกสองตัว
ยิงอะไรนะ
ยิงปืนนัดเดียว
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว
งงปะ
แล้วเพื่อนทำหน้าอย่างเงี้ยอยากจะแก้ นั่นแหละทุกคนเข้าใจตรงกันนะคะ โอเค
เฮ้ย ต้องบอกเขาด้วย proudly present มึงหั่นผักชีเองครั้งแรก
ใช่หั่นผักชีเองครั้งแรก เพิ่งรู้ว่าหั่นตั้งเยอะใช้นิดเดียวเอง
ใช่
แต่ว่าเลยว่าคือให้คะแนนความแบบพยายามอะคือเกิดมาเป็นเพื่อนมันไม่เคยคิดว่าจะได้กินอาหารฝีมือมันเพราะฉะนั้นยังไงกูให้คะแนนมึงอยู่แล้วอะ
ใช่
เอ้ย
นี่เอาตรงวันนี้กูตื่นเต้นมาก
มันกำลังดีจะบวมไปหน่อยเพราะต้มนานไปหน่อย
หนึ่งสอง
น้ำน้ำ
อร่อย
อืม
คือมันอร่อยง่ายเว้ยเมนูเนี้ย เพราะว่ามันแบบยังไงอะมันหวานจากผัก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงนะขอชิมด้วยนะ
เก่งขึ้นมาทันทีเลย
มันไม่ต้องใช้ skill อะไรเลยอะ
ไปเรียนมาอีกปะ
นี่
นี่เป็นไง
เฮ้ยอร่อยอยู่นะ
ไม่ก็อะไรที่มันทรงคุณค่ากูใส่ให้ลูกหมดอะ
ไม่สำหรับกูจืดไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยอยู่อร่อย
นี่
มึงกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเหรอ
มึงพอพูดเรื่องจืดนิดนึงอ่ะ มึงลองชิมของกูต่อ ไม่ไม่ไม่เตรียมจน ไอ โอ ดี แน่นอน
คือ
ไม่มันกินง่าย
ถ้าเต็มสิบพี่พี่ให้เท่าไหร่ครับให้คะแนน
ให้สิบนะให้สิบ
โอ้ ยมึงอะไรเนี่ยมึงเอาอะไรเนี่ย
มึง
ว่าไป
คือความหวานด้วยความที่กูทำกับข้าวกูรู้เลยว่ามันมาจากหอมใหญ่แครอท celery ข้าวโพดอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบตัดกระเทียมให้มันมีความ
อืม อร่อย
spice นิดนึงอ่ะกูรู้สึกว่ากูชอบ
อร่อย หมูอร่อย
เฮ้ยเซียนนี่ว่ะ MasterChef เขาแบบอธิบายรีวิวแล้ว
กูตกรอบแรก
อุ้ยกูลืมใส่ไอเนี่ยอ่ะต่อไปแพร
กินแล้ว
present close up
นี่ก็คือข้าวต้มไก่ปีกกลางจุกุดิกของแพรนะคะ
จุกกูดิกเลยเหรอ
จุกุดิกคือชื่อของมัน อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะบ้านแพรอะแม่ชอบทำข้าวต้มให้เวลาไม่สบายแต่จะเป็นข้าวต้มตำลึง
จริง อ่า
แต่ตำลึงอ่ะกูไม่มีก็เลยเหมือนแบบพยายามเหมือนที่เพื่อนบอกว่าพยายามจะกินแบบธัญพืชถั่วให้มันแบบสุขภาพ
อ๋อ
อ่า
ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบกระเทียมนิดนึงเพราะเป็นคนชอบกระเทียม
อ่า
แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือการทำข้าวต้มครั้งแรกของแพร
เฮ้ย
ทำครั้งแรกแต่ชิมออกมาแล้วอร่อย อร่อยแบบถูกใจมาก แล้วก็แบบรู้สึกภูมิใจหรือเปล่า
อร่อยใช่ไหมอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
คิดว่าอร่อยสำหรับกูแต่กูอะ
เออ
concern อย่างเดียวไก่สุกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โหแล้ว concern ข้อใหญ่ซะด้วย อันนี้เดี๋ยวให้พิมพ์ชิมนะคะว่าไก่สุกไหม ยิ้มแกรง
บังกล้องเตง
อ้าว กลับไปละ
เฮ้ยถ้ามันร้อนจะอร่อย
เฮ้ยไหน อร่อยมะ
ชิมชิมชิม
ถ้ามันร้อนจะอร่อยแม่เอ็มมึงรอกูเคี้ยวก่อนเลยนะอีเพื่อนชั่ว
มึง
โอ้โหมึงดีตายไม่แดกของตัวเอง
มึงไม่ตายแบบกูสินะ
อร่อยที่อะไรเค็มสัตว์
อ่ะไม่กูว่าอร่อยนะ
เค็มมากมึง
แต่กูชอบรสอย่างนี้ไง
เข้าใจ มึงอ่ะใส่น้ำปลาใช่ป่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่
มันเลยเป็นกลิ่นน้ำปลาโดดคือปกติข้าวต้มอะเขาจะไม่ใส่น้ำปลาเขาจะใส่เกลือ
อ้าว
เพื่อไม่ให้มันมีกลิ่น
บ้านกูใส่น้ำปลา
มึงเจ็บมากมึงเราเป็นคนที่จริงใจ มึง
ไม่มันแท้นั่นแหละวะ
เจม
อร่อยออก มันมีความแม็กกี้อ่ะมีความแม็กกี้อ่ะ
ไม่ไม่เห็นเค็มเลย ไม่แม็กกี้น้ำปลา
คือ เอาแบบแพ้อันนี้คือ
น้ำปลามันเป็นกลิ่นที่เป็นน้ำปลาโดดมาเลยอ่ะมึง
เอ็มรักแพ้ที่พูดเนี่ย คือ
มึงกูกับเอมจริงใจสุด
มันไม่สำหรับเราเราว่ามันไม่ใช่ข้าวต้ม
มึงถ้าสมมติเห็นคลิปตอนกูทำอ่ะ
กูเช็คเลย
กูหยอดน้ำปลาไปแบบ many time
เมนี่นะ
many time กูบอกเลยแต่ว่าเหมือนกูอ่ะชอบรสนี้
ไก่สุกไก่สุก
ไก่สุกฮะ
เออ
กี่คะแนนเต็มสิบ คอมเมนต์เหรอ คอมเมนต์ดิ จืดไปเลย
คือลักษณะข้าวเนี่ยทุกคน
มึงเราสนิทกันกูขอพูดความจริงมันเค็มจนกูรู้ว่ามันได้กลิ่นน้ำปลา
ไอไลน์น้ำปลาสปอนเซอร์น้ำปลาเข้าได้นะคะ
กูอยากให้มึงเป็นพรีเซนเตอร์แม็กกี้ตอนเนี้ยเพราะมึงกับไปไอซ์แลนด์
จริง ขาดไอโอดีนไม่ได้
อ่ามึงกินชาเขียวเลยนะพิมพ์
ตัดต่อไปค่ะต่อไป
แหม
มึงเคยเคยเห็นอาหารขั้นเหรออาหารขั้นกลาง
เรื่องของอาหารมันเป็นรสนิยมเพื่อนมันคือรสนิยม
เกลือขึ้นตา เกลือขึ้นตา
มึงรู้ป่ะถ้าไปถ่ายรายการกูจะทิชชู่ทำเนี้ย
ค่ะลิ้นออกเหรอ
เป็น มันเป็นรสนิยมเว้ยมึงบางอย่างมึงรู้สึกว่าอร่อยแต่บางคนเขาไม่อร่อยก็ได้
ก็แรงอยู่ดี
ไม่ไม่แต่ว่า
แต่สำหรับกูกูโอเค กูกินได้
เออเห็นไหมเห็นไหม
ใช่มันเป็นรสนิยม
มันเป็น taste ของคนเว้ย
เหมือนบางคนที่ปรุงก๋วยเตี๋ยวให้หวานอะ
เออ
อืม
มึงไปของกูเลยมึงไม่ต้องรออะไรแล้ว
อ่ะได้ได้ได้อ่ามา comfort ชิม
อ่ะให้กูอธิบายก่อน
ต้องอธิบายก่อนของเอมคืออะไร
โอเค ต้องอธิบายอันเนี้ยคือเป็นเอ้าไม่กัน
ช่วยช่วยช่วย ช่วยสองอย่างนะ
คือ บ้านกูอ่ะคนทำอาหารคือพ่อ
อ่า
คือแม่ก็ไม่ไม่ทำอาหารเออแม่ก็ไม่ค่อยทำอาหารแต่เมนูเนี้ยคือเป็นเมนูที่แม่ชอบทำให้กูตอนเด็กมันไม่ใช่ผัดมาม่าธรรมดาทุกคน
อ๋อเหรอ
มันยังไง
มันเป็นผัดพริกเผามาม่า
อ๋อ
ก็เป็นเมนูที่กูซึมซับมาเมนูเดียวทั้งชีวิตกูทำเป็นอันเดียว
ที่เหมือนแบบเราเราเคยชินกับสิ่งนี้นี้แหละอะ
ใช่ใช่แต่พอโตขึ้นอ่ะกูก็จะเปลี่ยนเส้นเนี่ยเป็นเส้นแบบบางทีเส้นไข่ขาวอะไรเงี้ยก็ได้แต่ว่าวันนี้คืออยากให้เพื่อนได้กินเส้นที่มันอร่อยเพราะว่าเป็น original แล้วก็ไม่ได้ใส่ผงมาม่าเลยกูปรุงปรุงเครื่องปรุงเองแต่ว่าถ้าถามกูว่ามันเปรี้ยวนิดนึงกู
อ๋อ เป็นแบบ original เออ
เดี๋ยว
เป็นคนชอบเปรี้ยวอ่ะขอชิม
ขอชิม spoil ดิโอ
ขอชิมเลยได้ไหมขอ
ชิม
ชิม
ชิมเลย
เลยชิมเลยไม่แต่ตอนนี้คือทุกคนมันเกมเขาเลยรู้ว่าเพราะมันไม่เย็นแล้วเออ
เลย
ชีอร่อย
เพราะมันไม่ร้อนแล้วอ่ะ
ชิมชิมชิม อ๋อ
อุ้มไม่แย่นะเว้ย
ไม่เปรี้ยว
จริงไหม
ไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวนี่พริกเผาบูดปะเนี่ย
ไม่เปรี้ยว
แหมแพ้
อร่อย
ไม่เปรี้ยวอร่อย
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆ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 
อร่อย กูเป็นคนแยกรสชาติเป็น
อร่อยอร่อย อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
เห็นไหม
อันเนี้ยให้ความรู้สึกเหมือนกินแบบ
เฮ้ยมันเซอร์ไพรส์ที่แบบไม่ได้ใส่ผงมาม่าแต่
อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ ไม่แต่มัน
พริกเผาพริกเผา
มีเปรี้ยวนิดนึงแต่มันอร่อย
มันเปรี้ยว
อันนี้รสชาติเหมือนกินแบบบะหมี่ต้มยำแห้งที่ใส่ถั่วลิสงอะ
เออใช่
โอ้โหมึงอธิบายได้ชัดเห็นภาพมาก
แต่สำหรับกูกูว่าเปรี้ยวนิดนึง
อร่อยไปสิ
อืม
รสนี้อันนี้เป็น taste ที่ที่กินได้
มันแปลกด้วยอ่ะที่แบบมันไม่ใช่มาม่าที่ปกติเรากินทั่วไปอ่ะ
เออ
มันดูวาไรตี้นะอะไรใหม่
แต่ก็แต่กินไปเรื่อยๆกูก็เริ่มเปรี้ยวนะ
เออ
ใช่มันเปรี้ยวมันมีเปรี้ยวมันมีเปรี้ยว
ก็ถือว่าให้ skill ที่ เราใช้ ingredient คือเส้นมาม่าแต่ไม่ได้ใช้ผงมาม่าก็ยังมี skill การปรุงไง
อ่า
ปลาไปต่อมาแล้ว
อันเนี้ยไม่ต้องอะไรเลยอร่อยอยู่แล้วคือ
อันเนี้ยคือ comfort food ของใครสารู้สึกว่าเป็นคนชอบกินซุปแต่ก็คิดว่าเฮ้ยจะซุปแบบข้าวต้มแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากทำเป็นเกี๊ยวอ่ะ
มันง่ายไป
ที่มันแบบ
มันง่ายไปมึงพูดไปเลย
ไม่ใช่ไม่ได้รู้สึกง่ายไปแต่แค่รู้สึกว่าเกี๊ยวมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนกินกับเพื่อนอ่ะ
อืม
มันเหมือนไม่ได้กินคนเดียวไม่รู้รู้สึกแบบนั้นนะเออ
หรอแบบ sharing อะไรอย่างงี้
ใช่รู้สึกว่าเออเกี๊ยวมัน sharing แล้วแบบด้วยความที่แบบเออเดี๋ยวเพิ่งได้พิมพ์มาใหม่เป็นผีเสื้อแล้วก็เลยแบบเจอเพื่อนแล้วก็เหมือนอยากทำเกี๊ยวรูปผีเสื้อเออ
ให้มันพิเศษขึ้นมาหน่อย
โอ้
ใช่
เป็นแบบ
detail อ่ะ
แต่คือไม่รู้จะเป็นรสชาติที่ชอบหรือเปล่านะเพราะว่าอันเนี้ยจะไม่ได้ปรุงแบบไม่ใส่
อ่า
คือในน้ำซุปแบบไม่มีเกลือไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างจะเป็นความหวานมาจากน้ำมะพร้าวกับผัก ส่วนความที่เราตัดเค็มอ่ะคือจะเป็นตอนที่เราเหมือนแบบผัดผัดซี่โครงหมูก่อนให้มันขึ้นสีมันก็จะมีความเหมือนแบบอูมามิจากตอนที่เราผัดซี่โครงแล้วเอาไปต้ม
อืม
และนี่คือรายการ
มีความรู้มาก MasterChef
และนี่คือรายการ MasterChef ค่ะ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ เออ
เราสามารถใช้ช้อนเราจ้วงได้เลยค่ะอุ้ยมึงมันมีรอยเหมือนแบบรายการอ่ะ
ได้เนี่ยทีละคน เออ
บ้านมึงไง
ก่อนเสิร์ฟ
ดูดีสุด
ไส้ข้างในเป็นอะไรคะ
หวานแบบ มีกุ้งกับหมู
อืม
นี่อ่ะ
อืมอร่อย
อ่า
จะบอกว่าชอบรสชาติ เพราะมันไม่เข้มข้นเกินไปไม่
แอบ
ไม่แบบมีอะไรโดดทุกอย่างมันแบบนัวๆอยู่ในปาก
ทุกอย่างจะเป็นกลิ่น อุ้ยคำใหญ่เก่งอ่ะอ้าปากกว้างเลยเนี่ย
อร่อยอืม
เฮ้ย
อร่อย
รอพี่พาตอนพี่พากินจะทำเกี๊ยวหัวใจให้หลาน
อืม
อืม
ทุกวันใช่
อืม
มันเป็นซด
อร่อย
มือเราคือคนชอบกินซุป
อ่ะทุกคนดูมันมีสองไส้จริงๆนะมันมีหมูสับกับ
เออ
กุ้ง
กุ้ง
ๆมันเปิดร้านอาหารอร่อยไม่ใส่น้ำตาลอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มี นี่คือความหวานจากผักแล้วก็น้ำมะพร้าว
กูว่าถ้าสมมติว่าเอาไก่กูมาผสมมันก็จะดี
เฮ้ย comfort food อะมึงกูกู
อร่อยเลยอ่ะ มึงเอาข้าวใส่
กูรู้สึกว่ากินแล้วมันฮีลจิตใจมากอะหรือว่ามันมันร้อนวะ
รู้สึกว่า
ไม่แต่ว่าจริงๆก็โทนเดียวของพิมพ์นะหมายถึงว่าไปด้วยกันได้อ่ะ
อืมอืม ของคารีกับพิมพ์อาจจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นอาหารที่ออกไปกินนอกบ้านที่มันจะแบบถูกตุ๋นมาเป็นอย่างดีดูแบบใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย
แต่มัน feel homey นะอีกอีกแบบนึงอ่ะ
มึงแต่ซึ่งจริงๆอะมันไม่ไม่ได้ทำยากมึงแค่แบบใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อแล้วก็ตั้งเวลาแค่นั้นเลยเว้ยไม่ได้
ใช่ถ้ามึงหม้อแรงดันอ่ะหม้อแรงดันไม่ยาก
อืม
ปรุงอะไรเลยเว้ย
กูทำไม่เป็น
คือเวลาเราต้มอะความหวาน
ง่ายกว่าอันนี้เชื่อกู
อืมมึงข้าวกูยังไม่หุงเองเลย
นั่นความจริงเปิดเผย และนี่
คือ
Comfort food ของพวกเราทั้งสี่คน
ของใช่ค่ะ
จัดแหลงดีกว่าแต่ว่า จัด
แต่ละคนไง
ใช่แต่ละคนว่าชอบอะไรแต่ว่าเอาของตัวเองไว้สุดท้าย
คนสุดท้ายไม่ sad นะ
ไม่แพ้
ตะโกนออกมาว่าคนสุดท้ายคือกู
แต่กูผิดหวังนะเพราะตอนแรกกูจะให้เอมคนสุดท้าย
ว่าว่าของแพรมีความเข้าใจยากกว่าของเอมไงเพราะว่ามันมีธัญพืช
ไม่กูรู้สึกว่าของแพรคุณค่าทางอาหารเยอะแต่รสชาติอะกูให้เอม
อืม
เพราะว่ารสชาติมันคือถูกปากใครถูกปากมัน
อืม
อันนี้ยังไม่ถูกปากกูวันนี้
วันหน้าก็ไม่ถูกปากกูบอกเลย เพราะกูเป็นคนไม่ทำอาหาร มีชีวิตอยู่ได้เพราะแกร็บ
แต่ให้ความตั้งใจเพราะว่านี่รู้
เออ
พอจริง
ว่าแบบตั้งใจคิดมาว่าใส่ใส่อะไรมาบ้าง
มาก ใช่
สำหรับกูของคารีกับของพิมพ์อะติดตัดสินยากเว้ย
เกี๊ยว
ไม่แต่กูให้ของคารีเลยเพราะว่ากูยอมแพ้เพราะว่ามันมีความครีเอทีฟ
delicate เออ
เออ
แต่เนี้ยชอบของคาลีเพราะชอบคอนเซปต์ในการเอาน้ำมะพร้าวมาทำซุป
อืม
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบปกติหรือว่าแบบ
ไม่ใช่เรื่องปกติ
เออ
มันมัน special มัน special
ใช่มันดูพิเศษ
เออมันพิเศษ
ซุปกูตอนกูต้มแบบกลัวขันอะมาเคาะอย่างงี้
เรา healing เหรอ
ให้รู้สึก feel good ยามซุปซุป
กูอยากให้น้ำซุป wellness
เออมันเหมือนแบบไปกินตามภัตตาคารแบบ
โอ้โห เลยเพื่อน
ไม่เพราะปกติกูกินซุปแบบน้ำเปล่าๆอ่ะ
ไม่แพ้กินในหม้อนี้เลยได้
เนี่ยเนื้อมะพร้าว
มึงกูแดกจะหมดอีกแล้วอ่ะ
จะทำแค่แบบขอข้าวหน่อยโซะ
แล้วก็เป็นข้าวต้มโซะเอ้ยแต่ว่าเทปนี้ใหม่ๆอยู่นะเห็นได้เห็นเพื่อนทำอะไรมาอย่างเงี้ย
อืม เออเฮ้ยเทปนี้คือ first time เลยกูไม่เคยกินอาหารพวกมึงเลย
ย้อนกลับไปดูตอนทำของแต่ละคน
เออ
ว่าสภาพมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยความยากความง่ายนะคะอยากรู้ว่าแบบคนที่เข้ามาดูอ่ะ comfort food ของ
แต่ละคนน่ะคืออะไร
ที่บ้านของแต่ละคนอ่ะคืออะไรคอมเมนต์มาแบบคุยกันหน่อยว่าเออเนี่ยเราเคยทำเมนูนี้แล้วรู้สึกว่ามันฮิวใจมาก
ตอนแรกกูจะทำแซนด์วิชเหมือนกันนะตอนแรกคิดอยู่
เออแซนด์วิชก็น่าทำ
ว่าแบบเออแซนด์วิชอะไรเงี้ย
ครั้งหน้าเราไปทำครัวบ้านพี่พิมพ์กันเพราะว่าครัวบ้านพี่พิมพ์เหมือนภัตตาคารเลยมันสามารถเปิดและเสิร์ฟอาหารได้เลย
เออ ไม่แต่ว่าครัวบ้านมันเป็นบาร์มากกว่ามีแต่เหล้า
ไม่กูว่าเหมือนพิพิธภัณฑ์ เหมือนแบบ art art gallery
มึงใครอยากเห็นบ้านพิมพ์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 
เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันมา
คอมเมนต์กันมา
พิมพ์เข้ามา
ที่จะเป็นช่องแรก ที่จะเข้าบ้านและช่อง
และช่องสุดท้าย
และช่องสุดท้ายไอ้สัตว์
สุดท้าย ที่ได้เข้าไปในบ้าน
มึงแล้วแฟนก็คือนั่งเปิดอย่างเงี้ยดูกล้องยี่สิบ
ดู
ดู
เอ็ดตัว
กล้อง
คือเราไม่สามารถขโมยของบ้านพิมพ์ได้เลยอ่ะเพราะว่าตอแหลก็ไม่ได้เพราะมีกล้องวงจรปิดยี่สิบเอ็ดตัว
เออ มึงเยอะมากขอร้อง
มึงกล้องวงจรปิดเยอะกว่าจานที่บ้านกูอีก
เลยเหรอ
เออ
ก็คอมเมนต์มาหน่อยว่าทุกคนคิดว่าอาหารของใครอ่ะดูแบบน่าจะเป็นทางเรามากที่สุดอะไร
อืม
เพราะว่าอาหารเนี้ยบางคนก็ไม่ชอบคนจะชอบแบบนี้
อืม
คือมันไม่มีผิดไม่มีถูกอ่ะ
ถูก
ก็คลิปนี้ก็สนุกสนุกอบอุ่นหัวใจนะคะเป็นคลิปแบบ
ค่ะ คอมฟอร์ต
เออเป็นช่วงแบบฝนตกอะไรอย่างนี้หน้าฝนแล้วเผื่อใครแบบอยู่บ้านเหงาๆพี่ออกไปเจอรถติดก็ทำอาหารง่ายๆตามพวกเราได้ใช่ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด
ก็ ทำเมนูตามนี้
subscribe กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะในช่อง
เชฟ
Shades of Fun
ฟั น
บายเจอกันคลิปหน้าแก
Bye.